ที่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังที่ค่อนข้างจะซ้ำซาก
ค่ะ
ก็คือพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวันนี้เองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะไปติดตามนำทีมไปตรวจสอบจุดที่มีน้ำท่วมขังซ้ำซากในพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายอารุณปินตาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ในอำเภอหางดงสำนักงานชลประทานที่หนึ่งโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตงแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่หนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเทศบาลในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่มีน้ำท่วมขังซ้ำซากบริเวณถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหน้ากาดฝรั่งนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
โดยได้ร่วมกันสำรวจและตรวจสอบสภาพพื้นที่บริเวณจุดน้ำไหลผ่านและจุดที่มีน้ำขัง เพื่อหาแนวทางแก้ไข ซึ่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หาวิธีในการนำท่อระบายที่ใหญ่ขึ้นมาเสริม และขุดลอกลำคลอง เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้เร็วขึ้น และจะหาแนวทางป้องกันอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ
ครับจุดนี้ก็คุณทัศนันขับรถผ่านแถวนั้นบ่อยเพราะว่าเป็นทางกลับบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ทุกครั้งที่เวลามีน้ำป่าหลากลงมาค่อนข้างที่จะประสบปัญหา
ใช่ก็จะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะก็จะไปเจออีกทางหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ทำให้รถจราจรติดขัดด้วย